ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างนิ ชาแนลนะคะ ตอนนี้ลุงนิก็แกงปลาช่อนเนาะนี่ ปลาช่อน ภาษาบ้านข้อยว่าปลาค่อ นี่ แกงใส่หน่อไม้เค็ม หน่อไม้ดอง ใส่ผักเน่า นี่เนาะ ลุงนิก็จะแกงปลาช่อน เมนูเช้าเราวันนี้ไม่มีอะไรมาก มีแกงปลาช่อน น่ากิน ปลาช่อน สูตรของเราวันนี้ เราก็มาดูหน้าตาตอนมันสุกเนาะ นี่ โอ้โห ปลาช่อน ไข่ปลาคาเวียร์เนี่ย มึงดู เป็นไข่ มีไข่นะ มันไข่แล้ว ปลาช่อนนี่เนาะ นี่เนาะ นี่เนาะ สูตรของเรา จะมีแกงปลา ก็มาดูนี่กัน นี่ทำอะไร ดูกัน ตรงนี้ทำอะไร โอ้ ปิ้งหนูพุกนี่ หนูพุกหนูนา กะไนกะไนเนาะ นี่เขาเรียกว่ากะไนกะไน ปิ้งหนู นี่เนาะพี่น้องเนาะ ปิ้งหนูพุก น่ากินจังเลย ปิ้งหนู เจ้าหมาก็นอนเฝ้าเตาเนาะ นี่ นอนเฝ้าเตา นี่เนาะ โอ้โห น่ากินจริงๆ เนาะ มาเด้อ มากินข้าวนี่เนาะ เมนูของเราวันนี้เนาะ FC มีแกงปลาช่อนแล้วก็หมกหน่อไม้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ไม่มีอะไรมาก มีแค่แกงปลาช่อนกับหมกหน่อไม้ มาเด้อ มากินข้าวด้วยกันเนาะ FC เนาะ นี่ นี่ค่ะ มาเด้อ FC มากินข้าวด้วยกันเนาะ นี่ โอ้ เมนูเด็ด นี่ <coughs> ปิ้งหนูพุก นี่เนาะ หนูพุก หนูนา มาเด้อ มากินข้าวด้วยกันเนาะ FC เนาะ นี่พี่น้องเนาะ
มากิน มากิน
เลี้ยงข้าวนะ
มาเลย
ส่วนน้องก้อยกินอย่างอร็ดอร่อยเนาะ นี่ น้องก้อยกินแกงปลาช่อนเนาะ นี่ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องช่างนิ ชาแนลนะคะ